ครับสวัสดีครั้งนะครับท่านฟังครับชวนคิดชวนคุยนะครับกับการพูดถึงที่มาของความร่ารวยของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้เรามาถึงแหล่งรายได้นะครับแหล่งสร้างความมั่งคั่งให้สถาบันพระมหากษัตริย์แหล่งที่6นะครับแหล่งที่5เราได้พูดถึงเรื่องของธุรกิจโรงแรมแล้วก็การบินนะครับสายการบินอันที่6เนี่ยเป็นหมวดการซื้ออาวุธแล้วก็การหาหากินกับทหารนะครับโอ้นี่ต้องเป็นแหล่งที่ ทหารได้ไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ต้องถือว่างบประมาณในส่วนนั้นเนี่ยนะมันน่าจะตรอไปดูนะครับว่าเข้าไปในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์มากน้อยเท่าไหร่นะครับสำนักง,งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ส่งทุนไปจดทะเบียนบริษัทต,ต่างๆในเครือข่ายการค้าอาวุธนะครับต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยการค้าอาวุธนะครับซึ่งเงินทองมหาศาลนะครับผ่านตระกูลพัฒนโนดมวัชโรไทยสารสินที่อเมริกาและอังกฤษนะครับ เป็นนายหน้าขายอาวุธให้กับกองทัพไทยในราคาแพงนะครับค่าคอมมิชชั่นจะนําส่งไปยังผู้มีอำนาจโดยตรงทุกครั้งที่เราบอกว่านายทหารได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีคนที่ได้เยอะกว่านายทหารนะครับการซื้อเรือรบจากกรีนารูเบตเป็นส่วนหนึ่งที่นํามาซึ่งวิกฤตทางการเงินในปี2540นะครับที่รัฐบาลพลเอกชวลิตต้องนะครับสวอปค่าเงินเพื่อก็คือลดค่าเงินตอนนั้นนะครับ เพื่อค้ำประกันการชําระเงินค่าเรือจํานวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่พี่น้องลองไปตรวจสอบนะครับถึงขนาดมีผลทําให้เศรษฐกิจค่าเงินมีปัญหาเลยนะครับขนาดไหนเนี่ยนะครับนะครับแล้วเรือนี้เอามาใช้อะไรตอนนี้มีประโยชน์แค่ไหนคุ้มค่าแค่ไหนนะครับเรือรบจักรรีนารเบตนะครับพี่น้องลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับการซื้อเครื่องบินตระกูล F เนี่ย f 1 6 F อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ซื้อเนี่ยจากบริษัท Falcon นะ i n c o r p o r a t i o n นะครับ ที่อเมริกาผู้มีอำนาจนะครับจะได้รับประโยชน์ด้วยทุกครั้งก็ถือว่าแทบจะเป็นเรื่องนะปกติสำหรับสังคมไทยนะครับก็จอมทัพคือใครล่ะครับนะครับไม่น่าสงสัยนะครับอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับที่ตั้งค่ายทหารรักษาพระองค์นะครับกว่า60แห่งทั่วประเทศต้องเช่าที่ดินต้องเสียค่าเช่านะครับก็เรียกว,ว่านอนกินเลยล่ะนะครับ ไม่ให้ไปเช่าของคนอื่นนะครับแล้วก็จ้างบริษัทก่อสร้างผ่านบริษัทสัมากรน,นะครับงบประมาณของกองทัพจํานวนมากหมดไปกับค่าเช่าที่ดินและการก่อสร้างอาคารใหม่และค่าบํารุงรักษาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเก่าแต่ละปีแต่ละปีนะครับเงินเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นการก่อสร้างก็มันมีบริษัทปูนซีเมนต์เครือไทยนะครับเครือปูนซีเมนต์ไทยอยู่แล้ว ครวก็มีการล็อกสเปคอีกอะไรอีกนะครับก็อยู่ในนั้นหมดนะครับเพราะนั้นงบประมาณทหารที่เพิ่มเข้าไปนั้นนะครับต้องไปดูซิพี่น้องไปตรวจสอบดูว่านะครับการเ,าเสียไปกับค่าเช่าที่ดินเท่าไหร่จ้างบริษัทก่อสร้างเนี่ยเท่าไหร่นะครับนะแล้วยังไม่พอนะค่าตึกเก่าๆทั้งหลายเนี่ยมีการบำรุงรักษาปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยนะครับใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ พระวัาิจำนวนพลนะของกองทัพเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ประมาณ300นะครับเออสามโทษทีสามแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่เงินที่ใช้เนี่ยเกือบจะ2 0 0 0 0 0ล้านเนี่ยนะครับมันไปไหนนะครับพี่น้องก็ลองไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นหมวดการหากินหมวดที่6นะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับพี่น้องรวมเอา6ส่วนที่ที่เราพูดกันมาเนี่ยนะแล้วพี่น้องก็ลองนึกดูว่าเนี่ยที่บอกว่าร่ารวยที่สุดในบรรดา พระราชาของโลกเนี่ยมันน่าสงสัยไหมนะครับนะต้องดูนะหส่วนมีอะไรบ้างนะครับย้อนย้อนไปหน่อยนึงนะครับย้อนให้พี่น้องได้ดูนะตลาดหลักทรัพย์นะครับลงทุนอย่างยิ่งใหญ่นะครับธนาคารและประกันภัยอันนี้ก็เรียกว่าเสือนอนกินนะครับอ่าการก่อสร้างและการค้าวัสดุก,ก่อสร้างรวบกินรวบทุกอย่างทุกด้านนะครับไม่มีใครมาแข่งแล้วก็ธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สินส่วนพระหมายสัตว์มีที่ดินในที่ที่ สำคัญสำคัญเต็มแผ่นดินนะครับแล้วก็ธุรกิจทั้งด้านโรงแรมแล้วก็การบินนะครับซึ่งพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็วันนี้มาพูดถึงอาวุธและการหากินกับทหารนะครับตอนต่อไปนะครับจะให้เห็นภาพรวมของการทำมาหากินในกระทรวงต่างๆนะครับนี่ลองไปดูแล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องธุรกิจน้ำมันอีกธุรกิจพลังงานอีกการหากินกับชาวนาชาวสวนชาวไร่อีกการหากินกับการรถไฟอีกนะครับนี่ตอนที่6วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตอนที่7กัน ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องก็ติดตามโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับส่งต่อไปให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็ที่สําคัญที่สุดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่พี่น้องจะได้เข้าใจแจมแจ้งนะครับนี่เป็นการเริ่มต้นถือเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับเป็นการจุดประเด็นพี่น้องไปพิสูจน์และหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ